สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ น้ำส้มนะคะวันนี้มีแบบใหม่ล่าสุดเป็นเสื้อชีฟองนะคะ แบบก็ พูดว่าไงดีอะมันเป็นแบบที่แบบเห็นแล้วแบบโอ้สวย ยิ่งมองยิ่งสวยนะคะ มันอาจจะดูธรรมดาไปแบบว่ามันก็ดูแบบดาดดื่นเสื้อชีฟองอีกแล้วหรออะไรประมาณนี้อีกแล้วหรอ แต่ก็แบบยิ่งมองยิ่งสวยเหมือนที่เขาเปรียบเปรยว่าแบบสวยพิษสวยผาดอะไรประมาณนี้รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่แบบตอนแรกมองก็เฉยๆแต่ว่ายิ่งมองยิ่งสวยจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของงานกันเลยนะคะตัวนี้นะคะในส่วนของตรงคอนะคะจะเป็นคอกลมนะคะ เหมือนเดิมด้านนี้นะคะ ตรงกลางเราจะเดินเทปลูกไม้ให้นะคะ ตรงปลายขอบเสื้อนะคะ ตัวนี้จะเดินเทปลูกไม้ให้รอบตัวเลยนะคะ จนถึงแบบด้านทั้งด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังมีกระดุมคอให้1เม็ดนะคะ ตรงปลายแขนก็เดินด้วยเทปลูกไม้นะคะ แล้วก็มีงานปักเป็นเถาดอกไม้นะคะล้อกันกับเทปลูกไม้ตรงกลางนะคะ แขนอยู่ที่ประมาณคุมข้อศอกนะคะ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณครึ่งสะโพกนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยอกนะคะว่าอกเสื้อวัดได้40 ขอคุณแม่อกจริง 36 38 39 เต็มที่ไม่เกินนี้นะคะ ต้องขออภัยจริงๆว่ารุ่นนี้โรงงานทำมาให้เล็กมากนะคะ แต่ว่าแบบคือเขาตอนถ้ามันเขาน่ารักเพราะว่าเขาตัวเล็กนี่แหละนะคะ ก็ยังไงก็ มีรุ่นใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบว่าเป็นรุ่นอื่นเนาะคุณแม่ตัวใหญ่เอ้ยคุณแม่ที่แบบว่า ไซส์ที่มากกว่านี้ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ เดี๋ยวมีรุ่นอื่นมาให้สวย confirm นะคะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่แบบว่าเรียบๆนะคะ เรียบร้อยนะคะ มีซับในให้นะคะ ตัวนี้มีซับในให้หน้าหลังเลยนะคะ ตัวนี้ก็เริ่มแบบว่าทำออกมาให้มันรู้สึกว่าอุ่นๆละนะคะ ก็สีแรกสีเปิดคลิปตัวนี้เป็นสีกะปิค่ะ สีกะปิที่แบบว่าใส่ได้เรื่อยๆติดมาทุกครั้งสีกะปิมี4สีค่ะ มี4สีนะคะ รุ่นนี้นะคะ สีต่อไปสีที่2เป็นสีเหลืองค่ะ สวยเห็นไหมหนูบอกแล้ว คือต้องมองแบบ มองสักพักสวย <laughs> ไม่ใช่มองแบบนี่อันนี้ค่ะแม่คะ ตรงชายด้านล่างนะคะ จะเป็นดอกไม้นะคะ รับกันกับตรงนี้ คือเป็นเทปลูกไม้ที่แบบว่าดอกเป็นดอกเลย เป็นใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดินเส้นตัวนี้นะคะ ลายล้อกันกับตรงนี้นะคะ ลายสวยเป็นลายเถาดอกไม้ลงมานะคะ คอตัวนี้เป็นคอกลม กลมปาดเล็กน้อยนะคะไม่ได้แบบไปกลมไปเลยนะคะใส่ก็กำลังดีประมาณนี้นะคะมันแบบว่ามันไม่ได้กลมชิดคอจนเกินไปทำให้ดูแบบดูคอตันนะคะตัวนี้เป็นกลมกำลังสวยเนี่ยค่ะกลมกำลังดีเลยด้านหลังมีกระดุมให้1เม็ดนะคะด้านหลังก็คือจะเห็นตรงชายนะคะเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะสีเหลืองค่ะสีที่2นะคะสีที่3สีน้ำเงินค่ะ สวย จริงๆเพราะว่าตัดกันกับดอกไม้สีเหลืองดอกไม้ตรงนี้นะคะเถาดอกไม้ตัวนี้เหมือนสีเหมือนกันลายเหมือนกันทุกตัวต่างกันที่ผ้าพื้นนะคะใครชอบตัดกันสวยเห็นไหมคะคือมันเด่นมากเลยอะ แล้วก็แบบว่า คืองานมันต้องพิจารแบบต้องแบบอย่างที่บอกคือสวยพิษคือตัวนี้ต้องพิจารณาแบบว่ามองแวบๆเฮ้ยธรรมดาจังอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมองเฮ้ยสวยนะเนี่ยค่ะ ดูดอกไม้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ดูตรงแขน แล้วก็ดูแบบว่าดูรายละเอียดงานสวยค่ะแล้วก็สีสุดท้ายสีขาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง สบายตามากเลยนะคะสีนี้นี่ค่ะดูแบบว่าดูสดใสเพราะว่าแบบว่า มันไม่ใช่แบบว่ามาดอกไม้แบบมาสีอ่อนๆดอกมาคือสีเหลืองสีฟ้าตัดกันเลยแล้วก็แบบว่าสีขาวคือมันดูสดใสคือมันจะไม่ดูอ่อนดูอะไรละตัวนี้คือจะดูสดใสนะคะสีสีนะคะรุ่นนี้ให้ราคาไปแค่650บาทพอ650บาทพอนะคะรวมจะส่งฟรีนะคะโอนชำระจะส่งฟรีเก็บปลายทางบวก50บาทนะคะรุ่นนี้ขอโทษจริงๆนะคะมันไซส์มันเล็กอ่ะมันทำมาแค่อกเสื้อเนี่ยได้แค่40เพราะฉะนั้นขอคุณแม่อกไม่เกิน38 39นะคะก็มีสีสีตามนี้นะคะถ้าใครอยากดูน้ำส้มใส่ให้ดูทุกสีก็ตามต่อได้เลยแต่ว่าถ้าใครชอบตัดสินใจแล้วนะคะรหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือคุณแม่จำรหัสด้านบนซ้ายมือไว้นะคะว่าชีฟองรุ่นที่เท่าไหร่โทรมาแจ้งรหัสและก็โทรมาแจ้งสีที่ต้องการนะคะเดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนให้ดูทุกสีเลยนะคะแล้วจะบอกว่ารุ่นนี้สวยนะคะ สีที่2สีขาวนะคะส้มบอกแล้วว่า รุ่นก่อนๆสีขาวอ่ะมันจะดูแบบอารมณ์แบบว่า จืดๆแบบว่าคือไปเลยนะคะแต่รุ่นนี้สีขาวคือขาวเนี่ยเป็นขาวแบบขาวเลยอะขาวจั๊วะแล้วมาตัดกับดอกไม้ที่มันเป็นสีสันสดขนาดนี้สวยจริงๆ สวยทุกรุ่นใคร โทรมาบอกว่ามีคนโทรมาหาส้มแล้วก็แบบจะสั่งของน้องส้มก็พูดสวยทุกรุ่นแหละก็มันสวยทุกรุ่นจริงๆนะคะเนี่ยคือมันเป็นแบบ คือปกติอ่ะมันจะเป็นปักอ่อนๆเนาะจะเป็นสีโทนอ่อนใช่ไหมคะแต่รุ่นนี้มาปักสีเข้มบนผ้าชีฟองสีขาว สวย จริงๆเชื่อเถอะสวยสีขาวสวยคือคัดมาที่คัดมาเนี่ยเป็นสีที่ขายดีแล้วก็สีที่น้ำส้มมองว่าสวยนะคะก็คือรุ่นนี้อาจจะไม่มันดูแบบมันก็ดูคล้ายๆเดิมคือเดิมนะคะแต่อยากจะบอกว่ารับไปเถอะนะถ้าใส่ได้ต้องขออภัยจริงๆโรงงานทำมาให้ไซส์40ตกใจเลยคือปกติมันจะได้ถึง42อ่ะเสียใจมากนะคะ ตัวนี้ไม่บางนะคะคุณแม่ค่ะสีขาวไม่บางนะมีซับในให้ค่ะแต่รับรองว่าสวยใครใส่ได้รับเถอะจริงๆสวยค่ะ บางไหมเห็นไหมคะ ไม่เห็นเนาะไม่บางนะคะเดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนสีที่3และสีที่4ให้ดูค่ะ สีเหลืองนะคะที่ส้มบอกว่าตัวนี้เป็นเหลืองสดใส ปกติผ้าชีฟองที่เอามาขายจะ เป็นเหลืองที่มันไม่แบบแจ่มว้าวขนาดนี้ <laughs> คืออันนี้มันเป็นเหลืองแบบ เป็นเหลืองเข้มเลยแต่ว่ามันไม่ได้แบบ เหลืองแป๊ดเหลืองสว่างค่ะคุณแม่มันเป็นเหลืองเข้มจะเปรียบเทียบยังไงดีเหมือนเหลืองเหมือน มะม่วงสุก <laughs> เหลืองเหมือนเปลือกมะม่วงสุกประมาณแบบนั้นดีกว่าค่ะจะได้นึกภาพออกนะคะของจริงจะประมาณนั้นคือเหลืองสวยแล้วก็แต่ว่าตัวเนี้ยมันก็จะคือมีความลับกันกับลายลูกไม้ก็คือดอกอาจจะไม่เด่นแต่ว่าคือมองรวมๆแล้วก็คือสวยเพราะว่าด้วยสีเขามันสดใสนะคะสีเหลืองตัวนี้คือแบบว่าใส่ได้ทุกเฉดผิวเลยสีสวยสีเหลืองมะม่วงนะคะสวย ชอบตัวใส่เองมองตัวเองแล้วก็ชอบตัวเอง ตัวนี้นะคะย้ำกันอีกรอบย้ำกันเลยเพราะว่าไม่อยากให้เอาไปแล้วใส่ไม่ได้อกเสื้อวัดได้แค่40เพราะฉะนั้นขอคนอกจริงไม่เกิน38 39นะคะราคา650จะส่งฟรีค่ะ เดี๋ยวไปดูสีสุดท้ายกันนะคะ สีปิดคลิปของเรานะคะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นสีน้ำเงินค่ะสีที่น้ำส้มเลือกเป็นตัวแรกๆเลยว่าจะเอามาขายนะคะคือสีน้ำเงินน้ำเงินเข้มนะคะตัวนี้จะเรียกว่ากรมท่าก็คงได้อยู่นะคะตัดลายโชะเชเห็นดอกชัดนะคะดีเทลเหมือนกันนะคะเทปลูกไม้ใดๆคือเหมือนทุกตัวเหมือนกันหมดนะคะ มีคนตอนที่ส้มเปิดหน้าร้านมีลูกค้าคนนึงบอกน้ำส้มว่าให้เอาเสื้อสีน้ำเงินอะไปโชว์ไว้ข้างหน้าร้านจะเป็นการแบบว่าเรียกเงินเรียกทองที่เป็นอีกทริคหนึ่งอันนี้พูดจริงนะคะเขาบอกจริงๆว่าให้ไปหาพรมเช็ดเท้าหรือว่าเอาเสื้อโทนสีน้ำเงินไปแขวนไปโชว์ไว้ด้านหน้าจะเป็นการเรียกเงินเรียกทองอันนี้ก็แล้วแต่นะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะวันนี้มีทริคสายมูมาบอกอีกแล้ว <laughs> นะคะก็ถ้าใครใส่แบบว่า คุณแม่ที่ค้าขายนะคะแล้วก็ มีความเชื่อเรื่องแบบมูเตลูนิดหน่อยนะคะสีน้ำเงินเอาไปใส่เรียกเงินเรียกทองเหมือนเขียวเหนียวซับอะค่ะลูกค้าเขาบอกกันเพิ่มอย่างนั้นจริงๆนะคะแล้วน้องส้มก็เชื่อด้วย <laughs> นะคะก็รุ่นนี้นะคะย้ำกันอีกรอบนะคะเสื้ออก40เพราะฉะนั้นอกจริงไม่ควรเกิน38 39ราคา650บาทจะส่งฟรีเก็บปลายทางมีค่ะบวก50บาทนะคะมีสี กรมสีเหลืองสีขาวแล้วก็สีกะปินะคะมี4สีนะคะสนใจสีไหนคุณแม่แจ้งรหัสด้านบนนี้นะคะแล้วก็เลือกสีได้เลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ